สวัสดีครับ พบกับโต้แทททูนะครับ นี่นะครับ ชื่อผมสุรสิทธิ์คงโชตินะครับเนี่ยแล้วก็บัตรประชาชนผม ชื่อบัญชีผม แล้วก็ชื่อบัญชีผมก็สุรสิทธิ์คงโชติเหมือนกัน แล้วนี่ก็เป็นพวกของที่ผมส่งนะครับตั้งแต่แบบเก่าๆหรือดำบันเลยนะครับ เห็นปะดูชื่อนะครับ คนส่งนะครับ นายสุรสิทธิ์คงโชตินะเนี่ยตั้งแต่ปีพศไหนนะ62นะครับ เนี่ย นี่มันจางมาหน่อยครับ ผมทิ้งไว้นานแล้วแต่ก็มีลายเซ็นผมหมดนะครับ ดูใกล้ๆครับสุรสิทธิ์คงโชติทั้งนั้นนะครับนี่สุรสิทธิ์ทั้งนั้นนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ เนี่ยครับดูครับ ชื่อผมทั้งนั้นนะครับ แล้วเนี่ย พวกแฟลชที่ผมส่งครับใหม่ๆเก่าๆนี่ครับ มีหมดครับเนี่ย เบอร์โทรผม 0877196097 นะ หน้า Facebook ผมก็มีครับโต้แทททูครับ ดูจากเนี่ยเบอร์โทรผมก็ได้ ส่งชื่อไม่มี บางคนก็ซ้ำบ้างอะไรบ้างนะครับ ดูดิครับ เนี่ย แต่เป็น087ทั้งนั้นนะครับ เนี่ยเป็นเบอร์ผม 0877196097 นะครับ เห็นปะ เนี่ยเห็นไหมครับ หยิบไปไหนก็เป็นเบอร์ผมเนี่ยอ่ะเนี่ยเป็นเบอร์ผมหมดนะครับ เห็นไหม เป็นเบอร์โทรผม เนี่ย อันนี้ก็ เป็นเบอร์โทรผมทั้งหมดเลยนะ เนี่ย Facebook โต้แทททูนะครับแล้วสไลด์บรรยายเก่าแล้วก็ชื่อบัญชีสุรสิทธิ์คงโชติเท่านั้นนะ เนี่ยบัตรผมเห็นปะ ชัดบัตรผม ก็ Facebook โต้แทททูและสักลายบางใหญ่เก่านะ อันนี้วันที่นี้นะครับ วันที่8 เดือน 3เนี่ยครับสุรสิทธิ์คงโชติหมดเลยนะ ที่ส่งของเนี่ย ดูครับบิลเก่าๆผมก็มีครับไปรษณีย์ผมมีหมดนะครับ เนี่ยครับ ดูนี่นะครับ เนี่ยสุรสิทธิ์หมดเลยครับ เนี่ย เห็นไหม เก่าแค่ไหนก็สุรสิทธิ์นะครับ เนี่ยสุรสิทธิ์สุรสิทธิ์ทั้งนั้นนะครับ ชื่อตัวผมเองนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจเรื่องเครดิต ก็สบายใจได้ครับ ผมส่งจริงอยู่แล้วครับ ไม่เคยโกงใครแล้วก็ไม่มีชื่อเสียเรื่องไม่ส่งของครับ ส่งของก็เร็วปกติครับ ขอบคุณมากนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยกี่ใบก็นับเอาครับ มันก็ได้เยอะอยู่ โอเคครับ สวัสดีครับ